เอาล่ะครับผมยายหนิงพาชิมครับกบเมืองศรีครับผมครับสวัสดีครับผมมาเยี่ยมมาเยือนนายฮ้อยเนาะครับผมโอ้โหมื้อนี้ กินแนวแซ่บๆน้องกันเนาะครับผมโดนๆมาเจอกันบ่เคยเจอกันจักเทื่อ
พ่อสายโหดกับสิจุพุ่นแล้วเนาะ
เออเอาโอเคโอเคมื้อนี้จัดหนักเลยเนาะครับเนาะ
สวัสดีครับ
อ่า
มื้อนี้คุณหลายสายเงาได้วันนี้มาหอดจัดเมนูแซ่บๆเลยนะ
อ่า
จุ
อยากจู้บ่
สายโหดสายโหด
ได้จ้ะ
แล้วน้องมาจากจังหวัดระยองหมดเลยนี่
จ้า
น้องหนิงครับ น้องกบ
ได้หมึกสายมา
กบเมืองศรีว่าท่านเพิ่นว่าช่องเพิ่น
บ่
ยายหนิงพา
พาชิม
พาชิม
พาชิม ได้หมึกสายมายายนุ่งสิตำหมึกสายสู้กันกิน
เอารสจัดเลยแม่เนาะ
จ้ะ
เอาจัดไปก็แม่เอาโอ้โห
จัดไป
เผ็ดๆเลยเนาะ
จ้ะ เยี่ยมเมื่อยกันยายนุ่ง
ว้าวมันเป็นตะเพ็ดคักเลย
เอาปานนี้แหละ
โอ้โห
โอ้ใส่ก่อนแม่
เล่นแบบนั้นเลยตัวเนี่ย
เออเพราะว่ามันครบไง
น้องหนิงพาชิมเอาปลาหมึกมาจากจังหวัดระยอง ป๊าด จัดหนักให้น้องก็มือนี่มีทั้งก้อยทั้งหยังบ่
มีทุกอย่าง
บ่
จ้ะ
มาต้อนรับกับสู่กันตามแบบฮีต12คอง14บ้านเฮาครับผม
ปลาร้านัวนัว
เอา
เขือเทศบักนาวบักถั่วใส่ไปเลยจ้ะยายน้องจับบ่ได้มันสั่นมือสั่นมันหิวข้าว
โอ้ มื้อนี้คือสิถือปากเนาะ
ฮะว่าแม่นสั่นล่ะ บ่ใส่
ฮะ
นี่ปลาหมึกแล้วตำปลาหมึกยายน้องบ่ใส่
แม่นอยู่ตามแบบเล่าๆบ้านเฮานี่ล่ะ เอา
ยายน้องบ่ปาดเลยนำเป็นตัวเป็นตัวเลย
เป็นอันนี้เลยนี่
เป็นหนวดเป็นหนวดเลย
เป็นหนวดเลยแต่เนี่ย
หมึกสาย คนเอาเลย เครื่องปรุงก็ตำเข้ากันเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหเรียบร้อยแล้วคุณแม่
เรียบร้อยแล้วจ้า
สุดยอดเลย มื้อนี้กินแบบสดๆเลย
จะเลยมื้อนี้
น้องกบกับน้องหนิงเนาะคนทำยูทูบเบอร์ทั้งสองคนมาเยี่ยมมาเยือนครับจัดหนักมื้อนี้ เรียบร้อยแล้วคุณแม่
เรียบร้อยแล้วจ้า
น้องกบ
จัดไปเฮามื้อนี้
น้องกบกับน้องหนิงเนาะน้องหนิงพาชิม กบเมืองสี มาเยี่ยมมายามมื้อนี้จัดหนักเลยเอาว่าได้มาถึง
ถึงคิวก้อยก้อยเหนียวว่าซั่นว่าเพิ่นอยาก
ก้อยว่าได้โอ้โห เอาก้อยเหนียวบ่คุณแม่
เผ็ดเผ็ดแต่ละอยากก้อยเหนียว
โอ้ยข้าวคั่วหลายๆยำข้าวคั่วแซ่บโอเคโอเคหอมข้าวคั่ว
จัดไป ผงนัวจักหน่อย
เฮ็ดใหม่ๆครับผม
บ่ใส่ผงนัวบ่แซ่บ
แม่นบ่
จ้ะ
ใครอยากแซ่บหลายก็กินเอาใส่หลายๆมา
จ้ะ
ผงนัว
ก้อยเหนียวใส่แต่ดีก็พอ
ว้าว
จ้ะบ่ต้องใส่เพีย
นี่เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ครับผม
เกลือจ้ะ
เฮ็ดก้อยต้องใส่เกลือครับเนื้อมันสีแก่นจุโกครับผม
จ้ะ ก้อยเหนียว
เอา เลือดไม่ต้องหลายเนาะแม่เอาพอเป็นสีสันเนาะ
จ้ะ
เลือดจังนิดนึงพ่อครับผม
จ้ะพอแล้วจ้ะ
โอ้โห
นี่ก้อยเหนียว ของแท้
ของแท้
จ้ะ
ชิมมึงดูคุณแม่บ่เนี่ย ชิมโดยมีแต่พวกกันเองดอก
จ้ะ พอแล้วพอแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
จ้ะ
เอามาหอมใส่คุณแม่หอมหอมหอม
หอมไปใส่น้ำปลาพอดีเลย <laughs> ใส่แต่เกลือ
โอเคเลยมั้ง
จ้ะ
เอาจัดไปจัดไป
กะยายนุ่งก็ต้มเพียมต้มนี่ใส่แล้ว
เอาหอมใส่
จ้ะ
เรียบร้อยมื้อนี้จัดหนักให้น้องหนิงครับน้องกบครับผม
จ้ะ
เอา โอเคครับไป
หาหมองกินเฮา
จัดหนัก
โอ้เพิ่นว่าจุจังน้อยแน่เด้อว่าซั่นว่า
บ้ามีจูพร้อม
ได้น้อยหนึงอยู่
เอาจัดไปจัดไปนะ
จ้า <laughs> มื้อนี้
สวัสดีครับ
มีน้องมาจาก
ระยอง
ระยองจ้า
ครับสวัสดีครับผม
เพิ่นเฮ็ดช่อง YouTube เพิ่นมาอยากมาเยี่ยมมายามกันเนาะจ้ะ
น้องหนิง
น้องหนิง
พาชิม
พาชิมว่าซั่นว่า
ครับกบเมืองศรีครับผม
จ้า
ยูทูบเบอร์จากระยองครับผม
จ้า
ซ่องน้อย
ครับผมน้องน้อยๆเพิ่นเอาปลาหมึกมาฝากแล้วก็
เพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะยายน้องก็เลยจัดก้อยกับจุให้เพิ่น เพิ่นได้ปลาหมึกมาฝากก็เลยตำพากันตำปลาหมึกเนาะ
ทางห้อยกัน จัดก้อยครับจุครับมื้อ
อ่ะจ้า มื้อนี้แซ่บๆม่วนๆนำกันกับน้องๆจ้า
นี้กินแล้วกันแซ่บๆครับผม เอาจัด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 บ่รอแล้วบ่รอมั่ง
ลุยแล้วเต็
มาจ้ามา
โอ้ย
ยายหนิงแห่งเปิดอันกล้องเขาก่อน
บ่
พี่นิดสายโหดเด้นี่
หมู่เพิ่น
แม่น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 
สายโหดนะ
มันต้องแบบนั้นแหละ
จ้าเอาเลยจ้าเอาเลยจัดเลยยายนุ่งก็สิลองนี่ละบ่ค่อยได้กินปลาหมึกเลย
เนี่ย มื้อนี้ อัน คนไก่ทะเลก็ต้องกินอาหารทะเลครับผม
<laughs> แม่น
สิมันกันเด้อสมซาสมลือบ่
โอ้เฮาลืมนี่เฮาลืมช้อนกลางตัว
จ้ะ
ลุยมือมาโลดเนาะ
เอาโลดโลด
นี่ล่ะ
<laughs> มันยังค่อย
แต่ก็มีจานไผจานมัน
จ้า มาแซ่บๆนำกันจ้ามา หมึกสาย
เห็นแต่ในคลิปกินแต่แซ่บแท้อันลาบเนื้อ
แซ่บสมซาสมลือพี่น้องจ๊ะเพิ่นก็ต้อนรับดีดี
ส่วนน้ำมันพร้อม
กินฝีมือแม่น้อง
มีโอกาสก็พากันไปเที่ยวทะเลหาเด้อ
บ่ยาก
ไปเยอะไปเยอะ
จ้ะ
เบิ่งแน่
พาไปหากินของสด
โอ้มื้อนี้ได้อาหารถึกปากยายนงสิจัดเต็มที่ซะดอกมื้อนี้
ก่อน
เครื่องผักปะ
เอาเลย
ถึงอยู่บ่ยาก
ยืดยืด
นั่นล่ะกินผักหลามจะไม่ได้กินปลาหมึก
อยู่ติดถนนใกล้วัดบึงบัวเลยพี่น้อง
แม่นคุ้มเกล้า27ครับผม
จ้ะหาบ่ยาก
คนไก่ทะเลต้องกินอาหารทะเลหลายกันโรคข้อ
อันนี้กินลาบเนื้อเลยแซ่บ
ตักน้ำมาเอาตอนปลาหมึกใส่ มันจะค่อยนัว
ยืดรอม
เขาเอิ้นผักลืมผัวจ้ะ
เนี่ย ลืมผู้เก่าเอาผู้ใหม่
โอ้โหจ้ะ
ยายหนิงสิสู่ยายน้องบ่เนาะบัดนี้เนาะเลี้ยงกินนี่เนาะ
เนาะ
ยายบ่ทันยายน้องอยู่ล่ะ เขาเศร้าเด้อยายน้องนี่
เขาเศร้าถึงบ่าย
เขาเศร้าร่วมสวยร่วมเทียงร่วมเทียงร่วมแรงจบครับผม
บ่คุยกับซ้อนนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
น้ำรด
นำรถนำรถมือกับนำรถ
เดี๋ยวจะห้องบ่ถือกันหรอก
ข้าวคั่วหอมๆนะ แจ่วขมเป็นนะ
ตับไหม
เขาแล้วหนึ่งหอมๆพี่น้องใส่ติดพอดีลูกค้าหลายๆคนกินข้าวเช้าเด้อซ้อนนี่ก็ได้ดอกเนาะ
เอารถรถ
พากันนำรถเด้อบ่ต้องอาย
ตับตับตับ
กันเองกันเอง
อันนี้ก็จังซี่
ยามยายน้องไปยามก็สิได้เป็นกันเองนำกัน
ไปพุ่นก็สิพากินกุ้งกินหมึกไปซั่นแล้ว
ผมอยู่ไปทะเลเนาะ
จ้ะ
แต่ทะเลเลย
ผมตายบ่เอาเรื่องคือว่าผมแซ่บ
บ่อายได้ว่ากินข้าวหน่อยแบบนี้ดิข้าวใหญ่เติม
ตอนนั้น
เข้ากันเข้ากัน
รถ
ผักลืมผัวกันแล้วว่ะ
พี่น้องที่อยู่ทั้งบ้านก็กดให้น้องทั้งสองคนเลยนะครับเด้อ
ฝากในเด้อจ้ะ
ฝากแน่
น้องหนิงพาชิมกับกบเมืองศรีครับผมกดเข้าไปเลยครับใน YouTube น่ะกดกระดิ่งพร้อมติดตามไปนำ
ขอบักทั่วจะสองชิ้นกันนะ
ถือว่าเป็นคนเป็นลูกอีสานนำกันไม่เจอ
ขอบคุณค่ะ
ผม
บ่ได้เลยยายน้องมักผัก
ว่าแช่ความ
เพราะเราจ้ะเพราะเรา
แช่
ตามสบายเลย
แช่ความรู้นำกันไปครับม่วนๆครับผม สำหรับคนที่มาหานายฮ้อยส่วนมากอะ บางคนก็เฮ็ด เครื่องเฮ็ด YouTube บางคนก็
โอ้
เกือบครึ่งทาง
เห็นบ่เห็นบ่
ยำเป็นตัวได้เหมือนเนาะ
เป็นตัว
ตับหวานดี เนื้อสดครับ
ซิมอันนี้ซิมนี่ครับ
เจ้าเห็นไปเนี่ยกระเทียมพริกนะเราเตรียมไว้ให้ เทียมหน่อยบ้านเขาเหรอ
กินเลย
ตัวจริงเสียงจริงพี่น้องใจดีในการต้อนรับอย่างดี โทรมาหาย่านแต่เราบ่ให้มา
เบิ่งแต่ในคลิป
ไทยแขกสิสูนยายน้องได้บ่เนาะบ่เนาะกินน้ำมันนะ
ลองเบิ่ง
กับเบิ่งกินไปแล้วแซ่บแซ่บ
ฉันในห่างเวทีแล้วยายน้อง บ่ถอยเลย ลุยอย่างเดียว
นี่เด้อ ขอลุยเปิดเจ้าของหน่อย
เอาสองถ้วยฮะพี่บ่เอาเนี่ย
เอาเลยเอาเลย
ตับบ่ตับต่อ
นี่ติดตับต่อ
ไม่เรียว
จงไว้ทาโดยตรงนี้
แซ่บๆแล้วรู้ว่าสิมา
ตับต่อเป็นยังไง
ตับต่อเป็นตับที่แยกมาจากตับใหญ่
โอ้
มันเป็นหอยมันตอนนะฮะ ตับตัวนี้มันสิแข็งกว่าตับใหญ่เนี่ย
ทั้งขายราคาเดียวกันบ่
ขาย แต่ตัวมากมันติดเซ็ตพวก
มันบ่ใหญ่ มันบ่ใหญ่มันต้นหน่อยนึง
จ้า
มันติดเซ็ตพวกแม่ค้า
ต้นทั่วถ้วยน้ำจิ้มนี่ล่ะ
โดยเฉพาะเจ๊นุ่งไปเจอปั๊บนี่ แล้วคุกก้อนหมูเลยตับต่อ ก็เริ่มโมโหหรอก
เอามาไปถ่ายลูกค้าได้มันแซ่บเลย
มันคือหวานมันติดแน่น
มันกรอบกรอบนั่น โอ้ ยายน้องยาวปลาหมึกอย่างเดียว
จับจับจับ
มันถือปากแล้ว กินได้หมดแล้วก่อย ถ้าแขกอ่ะ
ตุ่มใส่รส ที่แรกจ้อนอยู่ด้วยพี่น้องเลย มานี่
มือนี่ละ
สาวใส่แล้วป่ะเนี่ย
มือห้องสะอาดด้วยหรอก
จานรองก็มี
บางครั้งก็มีแต่ใส่มือนี่นะเนาะ
แม่ ใส่ถนน
ตักน้ำมาใส่น้ำ
สดใจเลยเนาะ
เสียงรถอาทิตย์บุญวาดวัดใช่ไหมครับผม
อยู่ข้างถนนเนาะทำใจจังหน่อย แต่ว่าได้เปรียบหมู่เด้อรถยี่ห้อใดเห็นมัด มันบ่ได้ขี่ก็ดีใจอ่ะ
แลนพัน
จ้ะ <laughs> ขั้นใดอยากเบิ่งกะ มักจะเบิ่ง
ได้กระเบื้องแต่
ฮะแต่เบิ่ง เดี๋ยวถึงรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวสิจัดให้นายฮ้อยอยู่จะขั้นอยู่
มือครับ
แซ่บบ่น้องหนิง
จับครับ ตับต่อตับหวาน ของมักพี่น้อง ผู้ใดบ่มักดิบก็ขอโทษขออภัยเด้อบ่มักดิบก็คั่วสุก ไปซั่นแล้ว
มื้อนี้ยายน้องเปิดโอกาสให้น้องเพิ่นได้กิน พอยายน้องได้กินอาหารใหม่แล้วมื้อนี้
บ่อยู่ใกล้ทะเลก็กินไปก่อน
อยู่ไกลทะเล ถือกว่าทะเลอีกคนนี้
แม่น
เผ็ดได้ใจครับ
เผ็ดตำ
พริกข้าวคั่วแล้วคั่วเองพี่น้องจ้ะ จ้ะ
คันบ่ขวดมันก็บ่หอม
จ้ะ ซื้อตลาดกับว่า ขอค่ะ เสียสายยาวได้มาหา
เสียสละจักหน่อยคันเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อย ต้อง เฮ็ดเองจักหน่อย โอ้
มักหยังแล้วจัดให้เลย ขนาดปิดร้านแล้วลูกค้ายังสิมากินอยู่เนาะ มื้ออื่นพุ่นแล้ว
คนอยู่โทรมานัดครับ
ขอบคุณค่ะ
อยู่โทรมานัด
เบิ่งสิโมมให้เบิ่งเด้อบัดนี้
เทิงบ่ล่ะน้องทางพุ่น
เพิ่งครับ
บ่
ยื้อรถ
เดี๋ยวเด้อ
ผู้อัน
แหลกบ่แหลกกะตีเขาโกย่างเดียว
อยู่ไก่ทะเล
เพิ่นอยู่ใกล้ทะเลเพิ่นว่าเพิ่นเบื่อปลาหมึกแล้วท่านว่า เพิ่นเลยมาแลกกับก้อยยายน้อง
ได้ รสชาติครับ
แซ่บครับก้อย
มื้อนี้จัดหนักจัดเต็ม กับน้องหนิง
มีโอกาสเวลาว่างก็ไปคุย พาไปหาเลาะ จักน้อยก็ดีขึ้นมาโค
บ่ยากมื้อใดหยุด ติวิวไปดอก
ไปดูว่า
ทั้งดวนจวดไปเลย
รู้จักกันแล้วบ่ยาก
จ้ะ
คนบ้านเฮา
อู้คันเผ็ดแล้วกินซ่าบ่ได้เด้
ต้องฟ้าวนำจ้ะ
ยายน้องสิรั่วเด้บัดนี้
เออ
เครื่องเราเครื่องเนี่ยเครื่องหลับจัด
ติดแล้วหัวเชื่อติดแล้ว
ขอเขาจะค้ำก่อน คือแสบท้อง
มันมันแซ่บ
จัดโรเดอร์จุดตับ
กินคักกินเนี่ย
สองตอนไปเลย
โอ้ไม่อย่างนั้นความเลย มันขึ้นแล้วครับผม
เผ็ดอีหลี คันบ่เผ็ดกับบ่ซวงย่ำเมื่อย
ขันบ่เผ็ดมันบ่แซ่บ บอกให้
ขอจะคำนะ
คุมเบิ่ง
บ่ได้กุยมันบ่แล้วดอก
ของมักเนาะ
จ้ะ
โฟแนบพร้อม
<laughs>
ยาวไปยาวมันหลด
โถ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  ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดตัวนี้
คือบัด คือสิบ่ไป
จำน้ำ
มันได้กินแล้ว คือทอดที่พอ
รสชาติพอดี พอดีจ้ะ
มาที่หนาที่เลยมาก ซื้อปูมาที่นี่
เอาปูมา
โอ้
เราย่
ดิบแล้วก็กินแม่น้องอ่ะ ก้อย
ว่า
ำปูม่าไหม
ไปกินนั่นอยู่บางแสนเขาเจ้าดาเบิด
เป็นยัง
แล้วนางแกกินก็กินเนาะ
โหดโพด
ปูย่างดินดินอยู่ก็ต้นน้อยอยู่บ้านเขาก็เคยกินทั้งสันเนาะปูหน้าเนาะก็เลยลองปูทะเลบางสดๆดินหนาวๆอยู่กับ
แค่ตำใส่บักขามว่า
น้ำลดแล้วจ้า
ผมมากินนั่นแหละ นั่งตกอยู่หน้าหาดได้ถึงมาแกะกำนันเลย
มันแซ่บเนี่ยมันหวาน
มีแบบหน้าหัวแล้วก็ไป
คำนี้แม่พี่น้อง
อ๋อ นั่นแหละจนกินหมดนะ
เดี๋ยวเลย
รถยายหนิงขาพยาธิแล้ว นำอย่างเดียว ทั้งไห้ทั้งกิน
กินผักกัน
แต่ได้อยู่เดือด อ่างแล้วอ่างอีก เหมือนกับผู้บ่าว
กำลังกินอยู่เนาะ
กำลังข้ากินอยู่
โอ้
คือไหนแม่
เครื่องห่อนแล้วซาบ้าแล้ว ไอ้น้องกินข้าวซาว่าเป็นเนี่ย
จัดได้บ่นะครับ
จำน้ำก่อน
เลยจัดเลย
ครับ
แม่น้องบ่ทันได้กินอยู่แล้วปลาหมึก
เอาเลย
ว่า
เอาเป่าให้นางมาเลยเป่าเพียร
เป่าตัวเนาะ มันออกหัวจมูก
เขาก็ฮ้อน
ก็นอน
ก้อยกระเพชร
เครื่องเริ่มร่วนแล้ว
แมน
ตำปลาหมึกกระเพชร
บักแตงไหม หยุดเครื่องกัน
เดี๋ยวน้องขอน้ำ น้ำน้องมีบ่
เนี่ย
เอาอยู่ข้างหลังจัดเราเด้อ
มันเป็นยังครับ เรากินน้ำเราอิ่มก่อน
แต่สิจัดหนักก็ได้
ขออนุญาตปากคำ
หาเนี่ยพี่น้องเออ
โอ้ มีมือนี่ได้รอบปีเพชรคักเพชรแน่
เขาถามว่ายายหนิงกินเผ็ดได้บ้าง
ทั้งเพชรทั้งแสบ
ได้ตลอด
หูตาสว่างเลย
บ่เผ็ดกับบ่แซ่บเนาะ
จำหนามมันเสียดายหนามมันแสบ จำหนามมันพอ
เอาละครับผมคือที่ผมกินเบิร์ดแล้วเนาะ
ว้า
เอาไว้ หลังเวทีอีกเทื่อนึงครับผมไปจัดการ ตอนนี้เพชรย่างขนาดครับผม น้ำตาไหลแล้วครับผม
หากินน้ำเลย
นะหากินน้ำกินท่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง ฝากน้องฝากนุ่งนะครับผม ยายหนิง
ยายหนิงพาชิม
พาชิมแล้วก็
กบ
ผมเมื่อกี้ครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับผม อันนี้นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานเฮาครับผม อย่าลืมนะครับ กดให้น้องนะครับผม
ค่ะ
ที่เป็นเพื่อน อยู่คนที่ติดตามนายฮ้อยอยู่กับซอยกดให้น้องครับผม
จ้า
หนิงพาชิมแล้วก็
กบเมืองศรี
กบเมืองศรี
กบเมืองศรีครับกดให้เพิ่นครับผม
จ้า
ครับผมครับ
ยายน้องกับนายฮ้อยกะขอตัวก่อนได้แต่เด้อสวัสดีจ้า
ทุกคนครับสวัสดีครับ
จ้า บ๊ายบาย จำเหนียวคำก่อนมันแสบ
กินกินกิน กินต่อเลยครับผม
เป๊ะเป๊ะ